สบายดีพี่น้องเอฟซีเบิร์ดผู้เบิร์ดทุกคน
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็จะมาแกะกระป๋องปลา
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องพี่น้องประกันจะกินเข่าวแล้ว
เดี๋ยวบอกกับหลัง
มาฝนตกแห้งพี่น้อง
มันด่ามัน
เอาปองปลามาแต่ร้านเลย่พี่น้องสองปอง
มึงชื่อนี เขาเหรอ
ฝนตกแห้งเกือบมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คันบุค่าเกลือนี่แม่บ่ได้
เบิ่งจะไปกับผม
ผมทำนะ
มีดอะไรได้ใช่
อยู่ห้องเอาเจ้า
ห่อยังบ่อยขาว
ห่อผ่าน
ฮะ
ห่อผ่าน
เออ
เดี๋ยวนู่นคน
อย่าลงอย่าลง
เด้มันสิได้บ่เบิ่ง
อย่าลงมาแกะจ้ำเด้อ
นี่เลยกูโอ้ย
เออเออ
โอ้ย โอ้ยชาวบอกควงอะไรกูเนี่ย
ชูสอง
อ่าเว้ย
ชูสองคนกินบ่อิ่มแกะมาจ้ำ
เป็นบ้า นี่นะกู โอ้ย
แน่น้องเม่นมันก็แกะเรียบร้อยน้องปลากระป๋อง มามาพี่น้องมา
คือข่อยบ่งามข่อยแกะปลากระป๋องเป็นเลยเหรอ บอกควงอะไรกู
ปองเดียวพอบ่
โอ้ยกินเพียงลายแท้ๆมัน
กินสองคนโอ้ยบัดกินเบิดนี่พออิ่มเลยเด้อ
เนี่ยพี่น้องเขาให้มาสองปองพี่น้อง เขาแก่ซื้อมาให้ยายคนละปอง
บริยายจะจะใส่เขาไปจับเอา
มาพี่น้องมา มี ไข่ ตุนน้ำพี่น้อง มา
แซ่บบ่ไข่ตุ๋น
บ้านขอเวลากินข้าวหายซับปลากระป๋องพอเป็นแซ่บ
มามาพี่น้องมาแซ่บๆโลด กินปลาปองมาเนี่ยนะ วันนี้กิน
พ่อบอกอยู่เขาด่าด่าด่าบักจอด
ก๋วยเตี๋ยวมาแต่ร้าน
หามึงอย่าไปเป็นไรแต่ละมึงไปเป็นหมาเนี่ยวะ
อืมน้องอีไม่กับมือ อืม
ปวดตดจะแบบ
น้องอีไม่กับมือพี่น้อง
นี่
โอ้ยอิ่มเลย กินเบิดได้ปลากระป๋อง
อืม อืมเอาลอง เอาหรือไม่ ผมมีมีดซอยพี่น้องเอ้ย
ตามอันหนึ่งตลาดมันทะเล
อืมอืม มันกินไม่กินกับปลากระป๋องพี่น้อง
ถึงมันนี้ยับเข่านะ
อือฮึ
แล้วไปทางไหน เออ เนา เปิดเน็ตให้กูเด้อเน็ตกูเบิด
โอ้ยเขาหลีกนี่บ่ได้เออเออเอ้ย
บ่
อืม
ยาซะ ฮอดเดือนแล้วของมึง
คือเบิดไวแท้ ยังบ่พอ
สองคนเลยเนาะ เบิดมาคืนเนี่ย ไวอะไร
เอาเขาก็คือมาเติม
ยังบ่ทันได้ถึงเดือนฉันพอเอา
ฮอดถึงเดือนซ้ำ คือ ซื้อเบอร์ใหม่บ่สั่น นี่เติม
เติมทำกัน
อืม สามร้อย ลิ้นได้สิบห้ามื้อ เบิดแหละ
มันเปลืองมันสองคนหนึ่งบ่บ่มี
ลูก
นะ สองคนลิ้นเลยมัน เบิดเร็วบ่ นี่เราก็ท่านในเบิดนี่พี่แป้ง ผู้ให้ ร้อยหนึ่ง
เพราะว่าตาต่อ
ฮะ
ตาต่ออันนี้มันเข้าไปหอดตาดำแล้วมันคือแนมบ่เห็น
ใช่
คอยนะ
เนี่ย มื้อนี้เช้าคูณเพิ่นอิ่มไวพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวไป มัดชามหนึ่ง
นอน
มาคนบุกคือหมูเลยหมูคือเขากินก๋วยเตี๋ยวเพิ่น
ปวดท้อง
แล้วแต่คอยกับ
ตา
น้องเม้นเนี่ย
มันอยากเล่นก็สินอน
เน็ตเบิดคือเขาบ่ทุบได้
สมือหนึ่งว่าเขาเห็นยัง
ฮะ ฮะ
สมือหนึ่งว่าแท้
กูบ่คักไว้ยังใช้บ่ได้ เขาจะทุบบ่ได้
กูว่าเพชรนั่นแหละกูก็ได้
เมื่อนั้นมึงจะมาให้กูแล้วเนาะ มึงว่าได้แม่นบ่ จักร้อย
รออยู่แล้ว
ฮะ
เติมเติมไปค่ะ
เริ่มสามร้อย
เออเขาก็สมัครคือเขาแล้ว
สองร้อยบ่
อืม
แม่นนะ
เออ ถ้าเขาเติมของเขาเขาก็เติมสามร้อยคือกัน
บอกมึงนะกูให้มึงสมัครให้ฮะ
อือ
มันก็ว่าได้เนาะ บัดมาลิ้นเบิด เอาล่ะพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พ้อกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง กดติดตาม สิพาคลิปใหม่ๆจากบ่าวอุ้ยไปแล้ว CHANNEL สบายดี